I can finally say I'm up now, I'm up now. twenty thousand on a bus down, a bus down. I'm on my
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูคอมเมนต์เบาๆสมองกันสักหน่อยนะครับ ของแฟนบอลชาวเวียดนาม หลังจากที่พวกเขาได้ชมฝีมือทักษะการทำอาหารของโค้ชซิโก้ และช่วงนี้ลีกของเวียดนามก็หยุดนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโคโรนาในเวียดนามก็ทำให้โค้ชซิโก้นั้น มีเวลาหลังจากช่วงพักในการฝึกซ้อม ได้ทำในกิจกรรมอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแฟนบอลของเวียดนามจะพูดถึงโค้ชซิโก้ยังไงกันบ้าง ไปติดตามกันนะครับ
ต้มยำกุ้งนะ
บอกตามตรงว่าผมไม่เคยเห็นสื่อนำเสนอโค้ชคนไหนที่มาทำอาหารให้ดูแบบนี้มาก่อนเลย <laughs> เกียรติศักดิ์เขาแสดงให้เห็นถึงวิถีของคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เป็นอย่างดี คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูไปดูมามันก็น่าอร่อยดีอยู่นะ เกียรติศักดิ์พูดภาษาเวียดนามได้ดีมากๆ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า มันอะไรวะเนี่ย <laughs> เกียรติศักดิ์เขาเป็นโค้ชหรือว่าเชฟกันแน่ <laughs> คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันรู้มาว่าส้มตำคลุกซอสและต้มยำกุ้ง เป็นอาหารอันดับต้นๆของคนไทยเลยนะ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ห้านะครับ โค้ชคนนี้พูดภาษาเวียดนามได้ดี แต่ยายเขาถึงต้องใช้ล่ามในการแปล ก็มีแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับ ที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ เพราะยังมีหลายคำที่เขายังไม่คุ้นเคย จำเป็นจะต้องอาศัยผู้ช่วยในการแปลไง ส่วนแฟนบอลท่านนี้ก็มาตอบใต้คอมเมนต์เอาไว้เช่นกันนะครับ มันมีคำศัพท์ทางเทคนิคที่เราต้องแปลตรงตัว คอมเมนต์ถัดมานะครับ มีโค้ชคนไหนที่น่ารักเท่าผู้ชายคนนี้บ้าง ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า เกียรติศักดิ์เขาปรุงหม้อไฟให้กับไทยได้แสนอร่อยเสมอ คำว่าหม้อไฟดูเหมือนเวียดนามจะพูดกันบ่อยนะครับ ตามคอมเมนต์เหมือนจะเป็นการล้อเลียน ถ้าเป็นไทยก็จะประมาณว่าโดนยำอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อไรที่ไทยแพ้หรือว่าตกรอบก็จะเห็นตัดต่อภาพล้อเลียนฟุตบอลกันเต็มโซเชียลเลยสำหรับคำว่าหม้อไฟ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่แปดนะครับ นี่คือผัดหมูใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมานะครับ เกียรติศักดิ์ดูเข้ากับคนง่ายๆและน่ารักไม่ถือตัว นับว่าเป็นเอกลักษณ์ของฟุตบอลในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบนะครับ มันน่าอร่อยมากครับโค้ช คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผมหวังว่าคุณจะเป็นโค้ชที่ดี ไม่ใช่เชฟที่ดีนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ดูลักษณะการเทน้ำปลาดูเหมือนอาหารไทยจะรสจัดมากนะ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ขอร้องโค้ชอย่าปรุงหม้อไฟไทยให้กับเรานะ <laughs> คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีถ้าหากว่าเขาได้กินสิ่งที่เขาชื่นชอบ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สิบห้า นะครับ ปรากฏว่าฮองอัญญาลายจ่ายเงินเป็นจำนวนมาก เอาเกียรติศักดิ์มาเวียดนาม เพื่อเล่นกีตาร์ร้องเพลงออกสื่อ แล้วก็ถ่ายภาพทำอาหาร <laughs> ก็มีบางส่วนนะครับที่เข้ามาแซวๆกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูเหมือนเขาจะคิดถึงอาหารไทยนะ เลยลงมือทำมันซะเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ต้องบอกเลยว่าโค้ชซิโก้เป็นกันเองจริงๆ คอมเมนต์ที่ สิบแปด นะครับ นี่คือพ่อครัวที่แซ่บที่สุดในเวียดนาม <laughs> คอมเมนต์ที่ สิบเก้า นะครับ ขอให้โค้ชเกียรติศักดิ์ประสบความสำเร็จที่ฮองอัญญาลายนะครับ ก็มีแฟนบอลชาวเวียดนามที่เข้ามาอวยพรกันด้วยนะครับ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ นะครับ การยกศักยภาพของทีมให้ได้ภายในระยะเวลาสั้นๆ ฮองอัญญาลายมีเงินมากมายที่จะจ้างโค้ช แต่ว่ากองหน้าอย่างวันตวน ไม่ได้มีร่างกายที่ได้เปรียบด้านเชิงความสามารถในการเข้าทำประตูสักเท่าไหร่นัก และฮองอัญญาลายเป็นทีมที่มีเทคนิคมาก แต่ไม่รู้ทำไมพวกเขาถึงไม่มีทีมเวิร์ก คอมเมนต์ต่อมานะครับ เกียรติศักดิ์ดูเขาทำอาหารเก่งนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผู้ชายคนนี้เขาทำงานเป็นพ่อครัวแล้วก็โค้ช ซึ่งก่อนหน้านี้เขามักจะพูดเรื่องแย่ๆเกี่ยวกับฟุตบอลเวียดนามด้วย <laughs> ยังฝังใจไม่ลืมนะฮะ <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับ เกียรติศักดิ์เป็นที่รักของแฟนบอลเวียดนามมากมาย ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ใช่เราต้องกินเมื่อฝึกซ้อมเสร็จ ถ้าจะกินก็ต้องเข้าใจในวิธีการปรุงด้วย มันคือสูตรสำเร็จ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ เขาคือตำนานที่แท้จริง นี่คือคนไทยคนเดียวที่เป็นที่รักของแฟนบอลเวียดนามมากที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะครับ โค้ชซิโก้เป็นกันเองไม่ถือตัวและยังน่ารัก ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ทำให้มองเห็นบางสิ่งบางอย่างว่าคนเวียดนามและคนไทยนั้น มีความใกล้เคียงและคล้ายกันมาก คอมเมนต์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ เกียรติศักดิ์อายุ ห้าสิบ ปี แต่เขายังดูหน้าเด็กอยู่เลย นอกจากนี้ยังเป็นทั้งนักฟุตบอลเป็นทั้งโค้ชและเขายังทำอาหารเก่งอีกด้วย คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เขามีชีวิตที่ดีดังนั้นหน้าตาก็เลยดูอ่อนวัยและมีบุคลิกที่ดี ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลชาวเวียดนามท่านสุดท้ายนะครับ เกียรติศักดิ์มีความสามารถหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักฟุตบอลเป็นทั้งโค้ชเล่นดนตรีและทำอาหาร และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเวียดนามบางส่วนนะครับ หลังจากที่พวกเขาได้ชมฝีมือทักษะการทำอาหารของโค้ชซิโก้ ซึ่งต่างก็พากันชื่นชมโค้ชซิโก้นะครับ ว่าเป็นผู้ชายที่มีความสามารถหลายด้าน ทั้งทำอาหารแล้วก็เตะฟุตบอล มีความเป็นมิตรเข้ากับคนได้ง่าย ไม่ถือตัว มุมมองของแฟนบอลเวียดนามที่มีต่อโค้ชซิโก้ ค่อนข้างที่จะเป็นบวกมากๆเลยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Money from my palms, been around and now they say I'm on. I can finally say I'm up now, I'm up now. twenty thousand on a bus down, a bus down. I'm on my way up, going up now, up now. And I ain't never gonna touch down, touch down.